นี่ครับ ครับสวัสดีท่าน รองนายกท่านรัฐมนตรีท่านผู้นำเหล่าทัพ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับ ก็ผมเคยเชิญประชุม การบริหารจัดการน้ำเมื่อเดือนที่แล้วเพื่อเป็นการรับมือสถานการณ์น้ำ โดยเฉพาะยิ่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลไปแล้วหนหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเพื่อประเมินสถานการณ์เตรียมความพร้อมรับมือน้ำทั้งประเทศ วางแนวทางแก้ไขปัญหาในเชิงรุกร่วมกันจะได้บรรเทาผลกระทบให้น้อยที่สุดและบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัญหาบางอย่างอาจจะแก้ไขยากหากดำเนินการเพียงหน่วยงานเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดประสานงานกันให้ดีทำงานร่วมมือกันประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้น โครงการและกิจการต่างๆของรัฐบาลที่ดำเนินงานในการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปีนี้ หลายๆโครงการมีความเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเรื่องน้ำเช่นโครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่โครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำที่ยั่งยืน ตลอดจนยังยังเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธานและพระบรมราชพระบรมราโชบายเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดี ผมจึงขอติดตามและรับฟังปัญหาจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในวันนี้ในการบูรณาการแก้ไขความพร้อมและแนวทางช่วยเหลือประชาชนในการรับมือปัญหาเรื่องน้ำอยากให้ทุกภาคส่วนร่วมกันวางแผนมีกรอบเวลาที่ชัดเจนและตัวชี้วัด
น้ำล้นนะครับก็จะมีเขื่อนจุฬาภรณ์อุบลรัตน์และเขื่อนลำปาวครับ ส่วนลำน้ำมูลก็จะมีที่เขื่อนลำพะเพิงลำนำรองและเขื่อนสิรินธรนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับอยากจะนำเรียนครับในกรณีที่เกิดสถานการณ์ที่เกิดการวิกฤตที่มี ปริมาณน้ำท่วมจำนวนค่อนข้างมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ย แต่ในฤดูฝนเนี่ยเราเจอกับในเรื่องของลานีญาจะเป็นฝนถ้ามากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเราต้องมาเตรียมการในเรื่องของแนวโน้มในขณะเดียวกันนะครับในกลุ่มลุ่มน้ำชีมูลอันนี้ก็ต้องบริหารจัดการที่เป็นเป็นกลุ่มลุ่มน้ำครับเพราะว่าชีกับมูลเนี่ยไปรวมกันที่จังหวัดอุบลราชธานีเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการทั้งในตัวต้นน้ำเลยครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามีปริมาณน้ำน้อยในลักษณะแบบนี้แล้วส่งผลกระทบในเรื่องของน้ำจะไม่เพียงพอต่อปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการใช้ในฤดูแล้งนะครับเพื่อสนับสนุนการเกษตร
ที่มีความผลกระทบมากที่สุดจากการน้ำท่วมก็กรุงเทพมหานครมีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ชุมชนนะครับ ที่ท่านสั่งการก็
จะให้มากที่สุดให้มากได้ด้วยนะครับก็กรณีถ้าเป็นฝน เฉลี่ยนะครับก็จะมีน้ำทั้งประเทศนะครับอยู่ที่ประมาณแปดนะครับแล้วก็ฤดูฝนของเราปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะมา ช้าในระดับหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าได้ด้วยนะครับเพราะว่าฝนบ้านเราเนี่ยไม่ได้กระจายตัวทุกพื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่สีแดงๆอันนี้คือเราประเมินนะครับว่ามีความเสี่ยงไม่นั้นเนี่ยจะมีผลกระทบต่อพื้นที่ทางตอนล่างของท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่มีคันกั้นน้ำอยู่ในส่วนนั้นนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเราก็ความเก็บกักนะครับก็ถือว่ายังมีปริมาณน้ำที่มีเพียงพอนะครับถ้าในเรื่องถ้าเรามาดูในกรณีที่แต่ละแหล่งเก็บกักน้ำนะครับเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับทั่วประเทศสถานการณ์ปกตินะครับอย่างที่นำเรียนว่ามันเป็นน้ำท่วมฉับพลันหน่วยงานต่างๆก็เข้าไปสู่ในเรื่องของการประเมินในเรื่องของปริมาณฝนในปีนี้นะครับก็ทำเป็นสองกรณีครับเป็นกรณีฝนค่าเฉลี่ยที่จะเกิดขึ้นก็อย่างเป็นในภาพถ่ายนะครับแม้จะเป็นฝนค่าเฉลี่ยนะครับในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนเนี่ยจะมีปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติครม.ครม.ได้รับทราบแล้วในเรื่องของการที่จะสิบมาตรการรับมือฤดูฝน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วโดย
ปีนี้น้ำท่วมไหม
ท่วมครับ มีท่วมท่วมต้องมีท่วมแน่นอนคือกรณีกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ครับว่ากรณีน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยต้องมีแน่นอนอยู่แล้วแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างแปรปรวนเยอะนะครับในเรื่องของความเข้มของฝน คือกรุงเทพมหานครเนี่ยยกตัวอย่างกรุงเทพมหานครนะครับระบบระบายน้ำเนี่ยอยู่ capacity ของมันเนี่ยอยู่ที่หกสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมงแต่ปริมาณฝนที่ตกณปัจจุบันปัจจุบันนี้เนี่ยความเข้มของฝนเนี่ยบางครั้งเกินหกสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมงอาจจะเป็นหนึ่งร้อยมิลลิเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นน้ำก็จะขังรอรับการระบายอยู่ในระดับหนึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยที่ประเมินมาให้ตรงนี้นะครับที่มีภาพถ่ายที่มันเป็นสีฟ้าๆสีน้ำเงินขออนุญาตถ้าพื้นที่เสี่ยงตรงนั้นเนี่ยพื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆในลักษณะแบบนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะต้องท่วมแน่นอนอยู่แล้วและปีนี้เนี่ยคืออย่างในเดือนในช่วงฤดูฝนปีนี้เนี่ยปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติ
ตรงจุดนะครับ ก็ดำเนินการไป เกือบครบถ้วนแล้วก็เหลือเวลาอีกสักประมาณเดือนนึงน่าจะได้หมด ไม่ว่าจะเป็นการลอกคูคลอง เรื่องการ ลอกท่อแล้วก็กำจัดผักตบต่างๆ ก็เป็นไปตามเป้าหมายครับ ส่วนสิ่งที่ต้องขอความสนับสนุนก็อาจจะมีสามเรื่องนะ เรื่องแรกคือทางกองทัพเรือ ทางกรุงเทพมหานครอาจจะขอสนับสนุนเรื่องเครื่องผลักดันน้ำ ให้ผลักดันจากเขตลาดกระบังลงไปสู่คลองร้อยคิว เข้าใจว่านี่อาจจะมีจะไปขออนุญาตไปประสานงานกับทางกองทัพเรือต่อไป ที่อาจจะต้องช่วยระบายน้ำออกไปทางด้านบน ทางคลองรังสิต แล้วก็ด้านประเวศบุรีรมย์ที่ต้อง ระบายน้ำออกไปทางจังหวัดฉะเชิงเทรา อันนี้ก็ต้องขอประสานงานอย่างยกตัวอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีฝนตกเกินหนึ่งร้อยมิลเขตลาดกระบัง ทางกรมชลประทานก็ช่วยกรุณาระบายน้ำออกไปทางฉะเชิงเทราทำให้เราลดปัญหาได้ ส่วนประเด็นที่สามคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีโครงการที่ต้องเร่งรัด เช่นถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งยังมีการทำคูระบายน้ำที่ยังไม่แล้วเสร็จอยู่ครับ
ความทราบในแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกัน ขออนุญาตท่านนายกรัฐมนตรีให้ท่านอธิบดีกรมชลประทานได้ ได้นำเสนอแผนที่จะรองรับในฤดูกาลปีนี้ด้วยครับ
ผมชูชาติ รักกิจครับอธิบดีกรมชลประทาน ในส่วนของพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่มีปัญหาน้ำท่วมทุกปี ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่ของสุโขทัยในส่วนของพื้นที่ลุ่มต่ำที่อยู่ทางท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับสิบทุ่งที่อยู่ตอนล่างนะครับเราได้ส่งน้ำให้เกษตรกรได้ทำการเพาะปลูกตั้งแต่หนึ่งพฤษภานะครับจะเก็บเกี่ยวในช่วงของกลางเดือนกันยานะครับ
ก็เตรียมพร้อมที่สนับสนุนทุกหน่วยงาน เรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องงานบรรเทาสาธารณภัยช่วยพลเรือนเนี่ยรวมมาถึงระดับกองทัพภาคไปจนถึงหน่วยมณฑล มีครบแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือแล้วโดยเฉพาะกำลังพลแล้วก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดนะ เดี๋ยวไงให้ท่านรองปลัดได้ รายงานเพิ่มเติมนิดนึงฮะรองปลัดกระทรวง
นายกรัฐมนตรี และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมพลเอกธนศักดิ์ ชื่นอิ่มรองปลัดกระทรวงกลาโหม ขออนุญาตเรียนชี้แจงเพิ่มเติมจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ชี้แจงนะครับ ในส่วนของกระทรวงกลาโหม ได้แบ่งมอบพื้น พื้นที่ความรับผิดชอบให้กับหน่วยในพื้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอและ ห้าสิบ เขตของกทมนะครับ ในส่วนของกทมล่าสุด แล้วก็ในขณะนี้ก็ได้ดำเนินการร่วมกับกทมแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับ ดำเนินการ ขุดลอกคูคลองนะครับ โดยเฉพาะหลอดราชบพิตรนะครับ กับวัดราชนัดดานะครับ อันนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการระบายน้ำนะครับ สำหรับ การเตรียมพร้อมนะครับ ก็ ทาง กองทัพนะครับ ก็ ยืนยันในทุกพื้นที่นะครับ ก็มีความพร้อมที่จะสนับสนุน ดูแลรับผิดชอบนะครับ พร้อมปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุ นะครับ ในในทุกระดับครับ ขออนุญาตเรียนเรียนชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้เน้นย้ำเรื่องของจุดที่มันท่วมซ้ำซากเนี่ย เราได้ดูแล้วมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะใน สี่สิบห้า จังหวัดเนี่ย อันนี้ส่วนนี้ในทางของ เดี๋ยวจะประสานกับสนชในการวางเพื่อจัดการในการแก้ปัญหาเพื่อเวลาเกิดขึ้นปุ๊บเราจะดำเนินการทันทีให้พี่น้องประชาชนได้มีความสบายใจ แล้วที่สำคัญคือมีเรามีสถานีเครื่องมือเรียกว่า early warning การตรวจ เรื่องของดินดินโคลนถล่มครับซึ่งมีพันกว่าสถานีอยู่ทั่วทุก พื้นที่ที่มีความเสี่ยงครับซึ่งอันเนี้ยจะทำให้การพี่น้องประชาชนที่ที่ที่อยู่ในพื้นที่นั้นได้รับการเตือนและมีการ ดูสถานการณ์และแก้แก้แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับและร่วมกับทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในการที่จะซักซ้อมพี่น้องประชาชนในการหลบอยู่ในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ได้สั่งการให้กรมควบคุมมลพิษนะครับแล้วก็ในพื้นที่เนี่ย ต้องเร่งเอาสิ่งที่เป็น ที่มันมีการคั่งค้างออกไปให้เร็วเพราะว่าเป็นเรื่องของก่อให้เกิดได้ที่สถานการณ์ที่ทางเรากำลังพยากรณ์กันอยู่ว่าอาจจะน้ำน้อยก็ได้เพราะฉะนั้นต้องอาศัยช่วงจังหวะเวลานี้นะครับในการที่น้ำมาเนี่ย ต้องน้ำต้องมีที่อยู่และน้ำต้องมีที่ไปและต้องหาจุดที่มันให้รองรับน้ำเพื่อจะแก้ปัญหาการเรื่องของน้ำซึ่งในส่วนนี้ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเราก็มีโครงการหลายโครงการนะครับที่ที่ท่านนายกคงได้ไปเห็นแล้วครับว่าเราความพร้อม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ส่วนหน้าเนี่ยก็มีการทำมา สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็แต่ปัญหามันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับมันตรงนี้เราเรามาพูดอย่างบูรณาการจริงๆดีกว่า นะครับว่าตรงไหนที่มันยังไม่ work แล้วจะสามารถแก้ไขตรงไหนได้บ้าง ถ้าทำแบบเดิมมันก็ยังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ
พื้นที่แล้วผมเชื่อว่าจุดที่มันเป็นจุดที่ราบนะครับมันจะท่วมมากกว่าเดิมซึ่งท่านนายกอาจจะสั่งการให้ปลัดแต่ละกระทรวงรับผิดชอบร่วมกับเลขาสทนชนะครับแล้วเราก็ควรจะตั้งให้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างน้อยนะครับ พอมันเกิดเหตุการณ์ที่มันเวลาน้ำมันมามันมาไวนะครับ
ท่านท่านรองนายกเห็นด้วยใช่ไหมครับ เห็นด้วยครับดังนั้นรับปฏิบัตินะครับ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเรามีหน้าที่ในภารกิจในเรื่องของการติดตามเฝ้าระวังและก็พยากรณ์อากาศซึ่งเรายกระดับในเรื่องของการพยากรณ์นอกเหนือจากการพยากรณ์ระยะนานแล้วเนี่ยเราก็จะมีการติดตามสภาวะฝนในช่วง หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง
ผมบอกท่านสมัครนะครับว่าเราแก้ก็คือทุเลาหรือทำให้มันเบาบางลงแต่ว่าการแก้ทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่จบ แต่คุยแล้วเนี่ยถ้าหากเราจะแก้จบเนี่ยเราต้องดูทั้งระบบทั้งหมด ซึ่งเท่าที่ประเมินขั้นต้นมันคงต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน นั้นคิดว่าเราอาจจะต้องคุยตรงนี้สรุปให้มันชัดเจนว่าทั้งระบบจะแก้ยังไง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายแล้วก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายงบประมาณต่างๆมากเต็มที่ในการลงทุนตรงจัดการทั้งหมดเพราะว่าตรงนี้จะเสนอว่าหลังจากนี้เราประเมินเสร็จแล้วเราคิดว่าจะต้องหยิบเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องวาระแห่งชาติที่จะต้องจัดการทั้งระบบจริงๆ
ครับ นะครับวันนี้ก็จริงๆแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านสละเวลามาในวันนี้นะครับก็ได้ข้อคิดได้ หลักการทำงานที่เราจะต้องเดินต่อไปนะครับก็ขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับว่าข้อข้อสั่งการเนี่ยก็ให้ทุกหน่วยงานเตรียมพร้อมรับสถานการณ์นะครับ ในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับสถานการณ์น้ำเนี่ยเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพของแหล่งเก็บกักน้ำและพื้นที่ ทุ่งรับน้ำพื้นที่ลุ่มจุดเกิดน้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยก็ต้องระบายให้รวดเร็วไม่งั้นก็จะเกิดน้ำน้ำเน่าเกิดขึ้น พื้นที่เศรษฐกิจชุมชนเดิมต้องป้องกันน้ำเข้าหากเกิดน้ำไหลหลากหรือน้ำท่วมฉับพลัน นะครับแล้วก็ต้องมีแผนเร่งระบายน้ำหน่วยงานที่ต้องมาร่วมกันดูแลอย่างเป็นเอกภาพวางแผนและดำเนินการ ให้ดีนะครับสิ่งกีดขวางน้ำต้องเร่งเคลียร์ทางน้ำก่อนที่น้ำจะมาเช่นผักตบวัชพืชความตื้นเขินนะครับตรงนี้ก็เคยคุยกับท่านรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ทางกองทัพก็มีศักยภาพในการที่จะช่วยเหลือได้นะครับตรวจเช็คความแข็งแรงของอาคารชลประทานคันกั้นน้ำประตูระบายน้ำนะครับแน่นอนครับที่พูดแล้วถึงเรื่องของการเตือนภัยของกรมอุตุก็ต้องให้ชัดเจนแม่นยำนะครับ เพราะว่าอันตรายก็จะมาได้ถ้าเกิดไม่มีการ early warning ประมาณการพื้นที่เกษตรกรรมที่จะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน นะครับแล้วก็ต่อผลผลิตราคาและความเดือดร้อนของเกษตรกรด้วยนะครับแผนการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถ้าเกิดมีการน้ำท่วมเกิดขึ้นซึ่งนี้เราบอกว่าจะไม่มีแต่ว่าแน่นอนครับเราก็ต้องมีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรือเรื่องของเวชภัณฑ์นะครับก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งหน่วยงานราชการต่างๆหน่วยงานความมั่นคงที่ช่วยกันมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ผ่านมาแต่ก็อีกครับอย่างที่ทราบอยู่เมื่อกี้ท่านท่านรองนายกบอกไปว่าปัญหาของเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยก็ต้องดูเรื่องบูรณาการดูเรื่องของการมีแผนระยะยาวและเป็นวาระแห่งชาติแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องในในช่วง สี่ห้า เดือนข้างหน้าเนี่ยก็ต้องเป็นการแก้ไขปัญหากันไปนะครับ แต่ว่าก็ขอให้ทำงานกันอย่างเป็นเอกภาพมีการประสานงานที่ดีนะครับขอขอขอบคุณครับ